Fast cars, drop tops and tank tops, diamonds on my TikTok, that's just my lifestyle.
ในที่สุดน้องลิซ่าก็เสิร์ฟแล้วล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปที่หลายๆคนนะคะรอคอย ล่าสุดทาง TikTok ของ LALISA underscore M ค่ะ มาเสิร์ฟคอนเทนต์ full turn at ที่ชิบูย่าญี่ปุ่นนะคะ ตอนนั้นที่ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าไป pop-up ใช่ไหมแล้วก็ใส่ชุดนี้แหละ ที่มีแฟนคลับวิ่งกรูกันไปนะคะ ไปดูอะไรไม่รู้ปรากฏว่าเป็น LALISA กำลังหมุน full turn กลางชิบูย่าผู้คนมากมายนะจ๊ะคลิปความยาวไม่ยาวมากประมาณ สิบสอง วิแต่ว่าความตัวแม่ตัวมัมความหุ่นดีใดๆหมุน full turn หนึ่งกลุ่มค่ะมันดีต่อใจจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ใส่แว่นดำด้วยนะ ตัวแม่ตัวมัมหนักมาก นี่คือเป็นมุมกล้องที่ค่ายของน้องถ่ายเองเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าเหตุการณ์ณวันนั้นนะคะ ทุกคนหลายคนวิ่งไปมง LALISA จ้า อาจึงอาปังนะคะคอนเทนต์นี้มีแม่ๆหลายคนเนี่ยทวงถามอยู่นั่นแหละว่าเมื่อไรจะลง ซึ่งรอบนี้นะคะ ลูกสาวมาด้วยเพลงไลฟ์สไตล์ค่ะไลฟ์สไตล์จะมี เอ็ม วี ใช่ปะคะน้องลิซ่าอืมเรียกได้ว่าจริตก็คือเซเลบเซใจด้านหน้าเรียบร้อยแต่ว่าหน้าไหว้หลังหลอกนะคะแซ่บมากๆเลยค่ะลูกสาวอ้าวอย่างไรก็ฝากทุกคนไป engage ให้กับเต้าลิดนะคะที่ TikTok กันด้วยนะคะ ไปเมนชื่นชมไปอวยให้หนักๆเลยนะคะว่า LALISA ทำอะไรก็จึ้ง LALISA ทำอะไรก็ปัง แล้วก็คลิปนี้ก็ดีหนักมากค่ะ นี่ก็ใกล้วันเกิดน้องลิซ่าแล้วนะทุกคนอีกไม่นานนะคะ ก็ไปอวยพรน้องลิซ่าล่วงหน้ากันเลยนะคะ ว่าให้ผลิตคอนเทนต์ออกมาเยอะๆนะรอติดตามค่ะเต้าลิส
That's just my lifestyle. L A to back.
俺ら左左。